อืม
นี่ใครตด นาฟีเหรอ ดีดีนาฟี
อื
หนูนู่นแน่เลย
ม
หนูนู่น
อื ม
ตดเหรอ
อื
ดูวาย
ม
หนูน่าน่าจะใช่นะ เออเออเออ
ให้นับตัง แล้วก็ ปองขวัญ แล้วก็
กลับไปเอากับผัวดีกว่า
ไข่มุก แล้วก็มินิ
อะไรนี่เก็ตต่อบัมบัม
แล้วก็ วรวัฒน์
เก็ตต่อเก็ตต่อ
แล้วก็กู
เก็ตต่อเก็ตต่อ
แล้วก็
ไปตื้อตื้อไปเก็ตต่อ
เดชาวุฒิ แล้วก็ปาล์ม
อ่ะฮะ
ใจบุญ
อ่ะบัมบัมเดวี่ เดวี่
ไหนมิตัง
ปล่อยมันมันดูตาไม่ตาลูกของมัน
น่าจะไม่มา คนที่ผมรักที่คนที่ผมรู้จักคนแรกนับตัง
เบ
คิวใหญ่ไอ้คิวเล็ก ไอ้คิง ไอ้ปูน อืม
อันนี้ขึ้นทำไม มันน่ากลัวไหม
จำไม่ได้
มันดูไม่กลัวเพราะว่าเราต้องดูตอนกินข้าว
มีตัง ต่อไป ครู
ตืดตืด
อันนี้ ครูแล้ว คอปเตอร์ กัปตัน ไป อืมวร ธนวัฒน์ ภูมิ เฮ้
ฉากนี้มันมีเด็กตอนเล่นเด็กเล่นหวยมึง
หื อีวัวเลยนี่คือคนที่ผม โอ้โห
คนปัญญาอ่อนต้องดูอันนี้
ต่อไป มีชื่อพัด
ปะวะกะวะปะ
นี่อมรินทร์ ว้าว เย
ขับรถแรงระวังชนนะคะ
เมียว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 
แบ็คโฮหรือแบ็คโฮอะ
เมียวเมียว เมียวเมียว มาดูวรวัฒน์กัน อืม ในชาวเวิร์
เล็กเป้า
อืม
ไม่ถึงแม่แม่ แม่แม่อะไรนะ
อืม อืมทุกอย่างไม่มีชื่อ สิ่งที่ผม อืม มา
เฮ้ข้ามตัวฉันทำไม